สวัสดีครับก็มาพบกับผมอาจารย์ยุทธทาง YouTube Channel ช่องอาจารย์ยุทธนะครับ วันนี้จะมาพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีกุมนะครับ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เจ้าราศีกุมในช่วงเวลานี้นะครับดาวประจำตัวอยู่ในมุมนะครับเรื่องของ ปุตตะนะครับก็แปลว่านะครับช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีโปรเจกต์เยอะคิดเยอะโครงการเยอะรวมไปถึงนะครับอากงอาม่าก็มีหลานอยู่เพราะปุตตะแปลว่าบุตรบริวารก็จะอาจเล่นกับหลานเยอะขึ้นยิ่งช่วงโควิดด้วยเคอร์ฟิวด้วยก็มีโอกาสได้เล่นกับลูกหลานมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ที่ผ่านมานะครับก็จะมีดาวพุธดาวศุกร์ก็ร่วมกันไปร่วมกันมาอาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างนิดๆหน่อยเป็นตามภาษานะครับแต่ว่าหลังจากวันที่หกนะครับ ดาวพระศุกร์นะครับได้ย้ายราศีนะครับ ดังนั้นเนี่ย แล้วแต่ตำราบางตำราก็จะย้ายวันที่แปดนะครับมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิบนาฬิกาสี่สิบสามนาทีนะครับหลังจากนั้นเนี่ย นะครับแปลว่าดาวพันธุรวมไปถึงดาวของสุภะในหลักโหราศาสตร์นะครับก็จะเป็นเกษตรแปลว่าช่วงนี้อาจจะอยู่บ้านมากขึ้นนะครับใส่ใจในเรื่องรายละเอียดของคนในครอบครัวมากขึ้นสำหรับชาวราศีกุมจะเดี๋ยวปรับปรุงเปลี่ยนแปลงต่อเติมซ่อมรื้อทุกอย่างนะครับจะเริ่มมาแล้วนะครับความรู้สึกต่างๆเริ่มปรับจัดนู่นจัดนี่จัดนั่นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้เนี่ย ต้องเตือนก่อนอันดับแรกนะครับสุริยุปราคาเนี่ยคือราหูไปกินดาวพระอาทิตย์ร่วมกับพระจันทร์เพราะขนานกันนะครับ ราหูคือตัวของท่านเองนะครับดังนั้นเนี่ยดาวอาทิตย์ก็คือคู่ของท่านแปลว่าช่วงนี้ท่านนะครับจะมีกำลัง power เรียกว่าไปเบ่งหรือไปข่มเรื่องของ สามีภรรยานะครับตัวท่านเองก็จะมีกำลังวังชาขึ้นเรียกว่าไปคุมไปสั่งไปควบคุมก็ได้แปลว่าความรักที่ผ่านมาถ้าหากแฟนคอยคุม เราต้อง คอยตามรอบนี้แปลว่าท่านจะคุมขึ้นนะครับรวมไปถึงสิ่งที่ต้องระวังนะครับ เกิดในเรือนปุตตะแปลว่าตัวเองไปคุมมากสั่งมาก แล้วเกิดสุริยุปราคาวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนาเกิดคาดแปลว่าพวกบริวารที่เคยจากเดิมเคยปล่อยไม่เคยเจอรอบนี้มาคุมมาดุขึ้นสั่งมากขึ้นปฏิวัติสไตล์อย่างนี้เป็นต้นนะครับบริวารจะทำโทษสิ่งที่ควบคุมดูแลอยู่จะให้โทษนะครับขอให้ระมัดระวังเอาไว้นะครับยิ่งเป็นลูกรักหลานรักลูกศิษย์ลูกน้องมือซ้ายมือขวายิ่งต้องดูให้ดีๆสำหรับคนที่เกิดราศี กุมนะครับต้องเตือนไว้ก่อนเพราะเป็นจุดในดวงชะตานะครับ เรื่องของการเงินตอนนี้นะครับทั้งดาวการเงินดาวลาภอยู่ในมุมวินาศเรื่องการเงินไม่ใช่เรื่องที่ดีสำหรับชาวราศีกุมเลยต้องเหน็ดเหนื่อยยากหน่อยนะครับเพราะอยู่ในเรือนวินาศนะครับจะใช้สิ่งนั้นก็ไม่ได้อยากจะซื้อสิ่งนี้ก็ไม่ได้ก็ต้องเก็บเงินก่อนไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวจะไม่มีเงินจ่ายตรงนั้นตรงนี้หมุนไปหมุนมาช่วงนี้การเงินยังไม่ค่อยดีในเดือนมิถุนายนนี้สำหรับชาวราศีกุมแต่เรื่องความรักนะครับความรักเนี่ย ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนนะครับดาวยังถือว่าเป็นในมุมที่ดีแต่พอหลังจากวันที่นะครับสิบห้ามิถุนายนเวลาตีสี่สิบสองนาฬิกาเนี่ยดาวของความรักจะอยู่ในราศีมิถุนไปอยู่สู่เรือนปุตตะนะครับจะกลายเป็นว่าสู่มุมพินทุบาเรื่องความรักจะออกอาการแล้วพ่อแง่แม่งอนนู่นนี่นั่นเกิดขึ้นยิ่งเกิดสุริยุปราคาเข้าไปอีกหนักเลยนะครับก็ต้องระมัดระวังเอาไว้ร่วมกับดาวพระพุธเข้าไปอีกทะเลาะเบาะแว้งเจรจาอันนั้นก็ขึ้นนี่ก็น่าใหญ่ที่ผ่านมาดาวอาทิตย์เคยมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเคยสั่งเคยควบคุมได้รอบนี้ราหูมีกำลังมาควบคุมเอาแล้วเกิดปัญหาทะเลาะที่ผ่านมาทำไมเธอยอมเอาเธอยอมเองนี่ปัญหาจะเกิดระมัดระวังชาวราศีกุมภ์นะครับเดี๋ยวลูกน้องจะยึกยักทำผิดขึ้นนะครับ ต่อมาเรื่องของนะครับหน้าที่การงานดาวของหน้าที่การงานในดวงชะตาของท่าน ก็คือดาวอังคารนะครับหลังจากวันที่สิบหกมิถุนาจะโคจรสู่เรือนการเงินอันนี้เรื่องเงินจะดีและทำงานช่วงนี้ นะครับมีโอกาสครึ่งเดือนแรกงานเข้ามาแล้วนะครับแต่อาจจะยังไม่ได้เงินเพราะเป็นเครดิตแต่พอวันที่สิบหกมิถุนาดาวการงานอยู่ในเรือนการเงินเริ่มเก็บเงินได้เริ่มทำงานและเห็นเงินมากขึ้นนะครับเริ่มทำแล้วผลงานยิ่งดียิ่งเป็นดาวอังคารเกี่ยวกับเรื่องของ การใช้ฝีไม้ลายมือนะครับเพราะกล้าหาญแข็งขยันไทยอังคารนะครับการใช้ฝีมือความสามารถของคุณจะทำให้เกิดเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ใช้ฝีไม้ลายมือเช่นสักยันต์นะครับอันนี้ใช้ฝีมืองานหัตถการผ่าตัดพวกนี้งานที่ใช้ฝีมือนะครับควบคุมแข่งรถอย่างเงี้ยงานที่ต้องเป็นตัวท่านทำจะเกิดเงินเกิดงานเกิดกำไรได้อย่างมากมายนะครับหลังจากนี้จะค่อยๆชุบฟื้นดีขึ้นสำหรับชาวราศีกุมภ์นะครับผม สำหรับท่านใดนะครับ ที่ถูกใจคำพยากรณ์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับรวมไปถึงกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้แก่ผมและ ทีมงานในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาชาวราศีกุมภ์ทุกท่านไปก่อนนะครับแต่หลายท่านบอกเอ๊ะอาจารย์ background คืออะไร background ของผมก็คืออยู่ที่วัดถ้ำระฆังทองนะครับช่วงนี้จะมีการบูรณะปฏิสังขรณ์เราก็เลยนะครับ ถือโอกาสนี้เชิญชวนทุกท่านชาวราศีกุมภ์ถ้าหากอยากจะร่วมบุญกันนะครับเดี๋ยวตอนท้ายเราจะขึ้นเลขที่บัญชีของพระให้ก็ร่วมเป็นการแก้ดวงชะตาการเกิดสุริยุปราคาด้วยก็ได้นะครับ วันนี้ขอทิ้งท้ายเพียงเท่านี้นะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขออนุโมทนาบุญนะครับสวัสดีครับ